ร่องรอยแห่งความทรงจำในอดีตของโรงเหล้าเก่า ได้โรยราไปตามกาลเวลา จนเทศบาลเมืองกะทู้ได้เข้ามาซ่อมแซมบูรณะอาคารทั้งสองหลัง ตลอดจนปรับปรุงทัศนียภาพโดยรอบทั้งหมด ทำให้โรงเหล้าแห่งนี้ได้ถูกพลิกฟื้นให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง กลายเป็นภาพความสวยงามของอาคารสีขาวสไตล์ชิโนยุโรเปียน ที่ตั้งตระหง่านอยู่ภายในสวนสาธารณะลานกีฬาแอดอำเภอกะทู้ มนต์เสน่ห์แห่งวันวานที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย สำหรับครั้งนี้เราได้รวบรวมเรื่องราวความทรงจำของบุคคลที่เคยทำงานภายในโรงเหล้าแห่งนี้กันอีกครั้ง เป็นอีกตอนที่เราได้ร่วมพูดคุยกับพนักงาน อย่างยุรีเจริญกิจหรือป้าเหลียน และจำลองมนทิพย์สุนทรหรือป้าแอด สองพนักงานเพื่อนซี้รุ่นบุกเบิกของโรงเหล้า ที่มาถ่ายทอดความทรงจำความผูกพันกว่า สิบหก ปี ตั้งแต่สมัยที่โรงเหล้าเพิ่งเปิดใหม่ๆ จวบจนปิดตัวลงให้เราได้ฟังและอมยิ้มตาม
ตั้งแต่ได้พศหนึ่งหนึ่งอะนะ
ได้
หนึ่งหนึ่งอะเราเข้าก่อนป้าเอส เราอยู่กันแบบพี่แบบน้องไงทำอะไรก็แบบว่าก็ทำกันเป็นทีมถ้าเราตักเหล้าเราก็มีมีทีมงานใส่ จุกบ้างอะไรบ้างเรียงเป็นตาบไปเลยถ้าคนล้างขวดก็หน้าที่ล้างขวดไปแต่ทำได้ทุกทุกอย่างนะถ้าตักเหล้าก็ตักเป็นช่วงไงถ้าช่วงเราออกมาตักชั่วโมงกว่าๆเราเสร็จเราก็เข้าไปล้างขวดแล้วก็เปลี่ยนเราเปลี่ยนหน้าที่อยู่ในนั้นเรื่อยๆต้องทำได้ทุกอย่างแต่ภูเก็ตการสุรานี่เขาย้ายมาเป็นหัวหน้าฝ่ายจัดถ่ายใส่กล่องมามาควบคุมทางคนงานใหม่เรารับคนงานใหม่มาสิบแปดคนโดยที่ป้ารับเองผู้จัดการให้ป้าเลือกเองจะได้ปกครองง่ายไงก็พาพี่ๆน้องๆก็ไปทำหมดก็มีน้องสาวพี่สาวพี่สะใภ้อะไรก็ไปทำกันหมดนั่นแหละแบบว่ามาทำฝ่ายถ่ายเหล้าบ้างทำฝ่ายล้างขวดบ้างแล้วก็ทำปะปนกันไปช่วยๆกันไปก็สับเปลี่ยนกันไปว่าเวลาออกชุดหนึ่งตักชุดหนึ่ง
สับเปลี่ยนกันเหมือนว่าสับเปลี่ยนกัน คนที่อยู่ข้างในเขาก็ล้างขวดไป
อ่าพอพอเราจบจากบรรจุเราเข้าไปล้างขวดคนล้างขวดก็ออกมาต่อตรงนี้อีกคือต้องทำได้ทุกหน้าที่แต่ก็มาอยู่กันดีนะแล้วเรามาอยู่กันอบอุ่นเหมือนพี่เหมือนน้องอยู่กันแบบสบายใจ
ช่วยเหลือกันไปช่วยเหลือ
เหนื่อยแต่สนุกมาก <laughs> เราทำงานไม่ทำแข่งกับเวลาอยู่แล้ว ตอนตอนไปใหม่ๆก็ไปล้างขวดเอาเข้าไปล้างขวดกันก่อนล้างขวดแล้วก็ก็ฝึกให้ออกมาช่วยข้างนอกตอนตอนตอนเขา บรรจุเหล้าอ่ะมามาฝึกส่งขวดบ้างอะไรบ้างทำไปเรื่อยๆไงพอตอนตอนหลังเขาให้เราฝึก เป็นคนตวงเหล้าพอคนตวงเหล้ามีน้อยตอนหลังก็อยู่ตำแหน่งตวงเหล้าแต่ก็สลับสับเปลี่ยนนะพอพอภาคที่เราหยุดเข้าไปเราก็มาทำอย่างอื่นได้คนตักเหล้าจะมีอยู่ประมาณสี่คนมีมีป้าทินแล้วมีป้าแล้วก็มีมีอีกสองคนป้าเยาแล้วก็มีพี่เมืองสี่คนสับเปลี่ยนกันสับเปลี่ยนกันช่วยช่วยกัน
ชุดหนึ่งก็สิบเอ็ดสิบสองคนนั่นแหละ
อืมจะต้องมีคนตักเหล้าคนส่งขวดคนแบบว่าสลัดแล้วก็มีคนใส่จุกตีจุกแล้วก็มีคนติดฉลากอะไรเรียงมันตับไปเลยอ่ะจนถึงใส่ลังหน้าที่คนเข็นก็เข็นไปแต่ต้องทำทำด้วยความเร็วนะถ้าเราตักเร็วเราก็ชั่วโมงหนึ่งแต่มันต้องชั่วโมงกว่าชั่วโมงสักชั่วโมงสิบนาทีได้นะ
ถ้าหมักข้าวเหนียวนี้เขาก็นึ่งข้าวเหนียว
อืม
นึ่งข้าวเหนียวแล้วเขาก็จะมาล้างล้างให้ยางข้าวยางข้าวมันออกหมดเหลือข้าวเหนียวร่วงๆแล้วก็กระจายเอาไว้แล้วถึงเขาจะเอาแป้งลูกแป้งแป้งเชื้อนั้นมาหมักหมักแล้วก็จะใส่โอ่งใส่โอ่งเรียงไว้เป็นแถว เอาผ้ามาคลุม
มันก็เหมือนพวกแป้งเหล้าหมากพวกนั้นนะ
สักอาทิตย์สองอาทิตย์รู้สึกว่าจะได้หมัก
อืม
ถึงจะเขาถึงจะเอาไปกันถ้าช่วงนั้นไม่เห็นช่วงกันนั้นนะนอกจากว่าถ้าเห็นก็มาเห็นพวกเหล้าเชียงชุนเหล้าแดงพวกนี้
ว่าเราทำงานกันเราก็สนุกอะความจำไม่ว่าเออเราคิดถึงเพื่อนถึงอะไรนะก็ยังระลึกนึกถึงกันอะบางคนก็ยังติดต่อกันอยู่แต่บางคนก็ไปทำงานคนละที่ไปแล้ว
รุ่นเก่าๆนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้ว
อืม
ไปสวรรค์กันหมดแล้วไปอยู่นครสวรรค์กันหมดแล้ว
ตอนนี้ก็ว่าดีมีมีมีในไลน์อะเพื่อนเก่าๆเขาไลน์เข้ามาก็พอได้เออติดต่อกันได้บ้าง ตอนแรกเข้านี่
นี่สิบเอ็ดบาท
สิบเอ็ดบาท
ของแพนนี่เก้าสิบสามบาทแล้ว
สิบเอ็ดบาทพอเขาพอเขามาให้เอ่อมาให้ตักเหล้าเขาเพิ่มให้บาทหนึ่งเป็นสิบสองบาท พอทีหลังอยู่มาได้ปีนึงตอนป้าแอดเข้าแหละเขาขึ้นให้อีกบาทหนึ่งเป็นสิบสามบาท
สิบเอ็ดบาทก็เยอะแล้วเมื่อก่อน
อืมโอ้ยเงินเดือนน้อยสมัยก่อนแต่แต่เราเงินเดือนน้อยแต่เรายังเหลือตังค์เก็บได้บ้างนะเออเพราะว่าเราก็ใช้จ่ายน้อยอยู่บ้านเองด้วยใกล้ๆกินข้าวบ้านเราทำงานยังเก็บเงิน ไว้ส่งน้องเรียนได้เลยเพราะว่าเราไม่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 ได้ไปใช้อะไรมากมายไง ไปเหมือนกันครับตอนภูเก็ตการสุรานะ
ภูเก็ตการตุลาก็พาไปเที่ยวไปเที่ยวเกาะพีพีเขาเหมาผู้จัดการก็เหมาเรือไป
พาไปเที่ยวเกาะพีพี อืมผู้จัดการเหมาเรือไปให้พาเราไปเที่ยวเกาะพีพีก็ก็ได้เที่ยวกับแต่ละรุ่นนั่นแหละ
ส่วนมากวันแรงงานอะไรเขามีช่วงช่วงก่อนก่อนโน้นเขาจะมีสภาพ
อืมอืม อืม ให้เราไปเดินกันแต่ว่ารูปเดินนั่นมันหายไปหมดแล้วแล้วก็ไปที่สะพานหินอะไรพวกนั้นนะไปรวมกันสนุกสนุกกัน
สภาพแรงงานนั้นนะ ปีก่อนๆของเศรษฐภัณฑ์เขามีสภาพแรงงานนะก็จะจัดไปกรุงเทพวันกรรมกรอะไรพวกนี้
อืม อืม มันยังระลึกนึกถึงอยู่อะนึกถึงแล้วเอาใจหายนะแบบว่าเพื่อนเพื่อนตอนนั้นเราอยู่กันแบบเราเหมือนพี่เหมือนน้องอะอยู่กันช่วยเหลือกันนั่นถ้าถ้าเขายังไม่เขายังไม่ไม่ย้ายไปสุราษฎร์นั่นเราก็ยังทำอยู่จนถึงบัดนี้แหละ
เจ็ดปีสิบหกสิบเจ็ดปี
มันเป็นความทรงจำที่ว่าเราถ่ายรูปรวมกันไว้เป็นที่ระลึกทั้งผู้จัดการอะไรก็มาถ่ายด้วยแต่รูปนั้นนะทำให้เราประทับใจอยู่ว่าได้คิดถึงเพื่อนอะ แต่ตอนนี้เขาก็ทำดีอยู่แล้วเนาะ
ไม่รู้
ให้คนเข้าไปแบบออกกำลังกายอะไรด้วยใช่ไหม อย่างนี้เขาก็ทำขึ้นมาดีอยู่แล้ว ดังนั้นคนก็ได้ไปเดินออกกำลังกายอะไรอืม
บางส่วนเขา บางส่วนเขาก็ยังรักษาไว้อยู่นะแต่
อืมอย่างอย่างเรือนเรือนนั่นน่ะนะเขาก็ยังอนุรักษ์เอาไว้ ไอ้นั้นพอดีไอ้พี่ๆเขาเข้าไปเห็นเขายังใจหายบ้านเดิมเขา <laughs> อย่างที่มีรูปของแกอยู่นะในนั้นนะ มีรูปครอบครัวของแกอยู่ด้วย
มันมีบ้านแล้วก็มีห้องห้องกัน
แต่ก็ทำให้ให้เขาได้เข้าไปเดินไปออกกำลังกายอะไรก็ดีนะ
อนุสรณ์อยู่
โรงเหล้าในทูถือเป็นตำนานอีกหน้าหนึ่งที่ควรค่าแก่การบอกเล่าต่อให้ลูกหลานได้ฟัง เพราะที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งทำมาหากินที่สร้างรายได้เลี้ยงดูครอบครัว แต่ยังเป็นตัวแทนของสถานที่แห่งความอบอุ่นและความสบายใจ เปรียบเหมือนบ้านหลังที่สองของเหล่าคนทำงานทั้งหลายที่เมื่อคิดถึงครั้งใดก็ทำให้มีความสุขอยู่เสมอ ซึ่งปัจจุบันเทศบาลเมืองกะทู้ได้เปิดบริการชาวในทูและนักท่องเที่ยวทุกคน ให้เข้ามาเยี่ยมชมความสวยงาม และสัมผัสกับบรรยากาศสุดคลาสสิกของโรงเหล้าแห่งนี้ได้ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา โดยเปิดให้บริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ